เริ่มเดินนะครับพอมาถึงจุดสิ้นสุดก็ยืนตรงก่อนแล้วก็ขวาหันหนึ่งครั้ง ขวาหันอีกหนึ่งครั้ง ขวาหันอีกหนึ่งครั้งครับใช่สรุปว่าเราเดินตรงๆโดยเริ่มจากเท้าขวานะครับแล้วก็เดินมาถึงจุดสิ้นสุดก็ยืนตรงก่อนแล้วก็ขวาหันหนึ่งครั้งขวาหันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เริ่มก้าวเท้าขวานะครับเดินกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็ยืนตรงแล้วก็ขวาหันสองครั้งแล้วก็เริ่มเดินกลับไปกลับมานะครับโดยเริ่มจากก้าวเท้าขวาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเวลาเราจะทดลองปฏิบัติกันสิบห้านาทีนะครับเพราะหลายคนอาจจะเน้นนั่งสมาธิเนาะยังไม่ค่อยได้ฝึกเดินจงกรมนะครับก็ถือว่าเรามาฝึกเดินจงกรมกันด้วยนะครับระหว่างนั้นในใจเรานึกคำว่าอะไรเอ่ย พุทโธนะครับมีศาสนาอื่นไหมเอ่ยนอกจากศาสนาพุทธมีไหมครับ อ่าถ้าเป็นศาสนาพุทธทุกคนก็นึกคำว่าพุทโธเวลานึกคำหนึ่งก็นึกนึกคำดีๆซึ่งอย่างเช่นคำว่าพุทโธหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นนะครับนึกคำว่าพุทโธลงที่ฐานจิตฐานจิตเมื่อกี้ในคลิปบอกมีตรงไหนบ้างนะครับ หน้าผาก หัวใจ สะดือครับก็นึกพุทโธลงตรงนั้นนะครับตรงไหนที่ใดที่หนึ่ง
ซ้ายหรือทับมือซ้ายนะ แล้วก้าวเท้าขวาตอนเริ่มเริ่มด้วยเท้าขวาตามด้วยเท้าซ้ายไม่ช้าเร็วเกินไป อ่า เดินปกตินี่นะเดินปกติอ่าไม่ต้องเดินอ่าเดินปกติแต่เดินช้าๆเดินปกติเดินช้าๆอ่า เวลาสุดทางเลี้ยวเลี้ยวกลับทางขวา อ่า
เอ่อสำหรับผู้
ค่อยๆหมุนตัวกลับทางขวา
สำหรับผู้ที่มองไม่เห็นเลยอาจจะไม่ต้องเอามือประสานหน้าท้องก็ได้นะครับจับโต๊ะได้ใน
เอาหมุนค่อยๆหมุนกลับทางขวา
ครับในใจนึกพุทโธนะครับท่านที่
แล้วเริ่มด้วยเท้าขวา
มอง
แล้วก็ตามด้วยเท้าซ้ายเดินในลักษณะปกติเหมือนเราเดินปกตินะ แต่ไม่ต้องเดินไวเดินช้าๆบริกรรมพุทโธ พุทโธ ในใจพุทโธไว้ที่ฐานวางจิตฐานวางจิตใครอยู่ที่ไหนบริกรรมพุทโธไว้ตรงนั้น
ครับ พี่เลี้ยงครับท่านที่อยู่ระหว่างโต๊ะมองไม่เห็นก็บางท่านอาจจะจับโต๊ะด้านข้างได้โดยที่
หมุนตัวกลับทางขวา
โดยที่ไม่ต้องประสานมือบริเวณท้องน้อยนะครับท่านที่มองไม่เห็น
หมุนตัวกลับทางขวาพอสุดทางเลี้ยวเลี้ยวกลับ ทางขวา ค่อยๆหมุนตัวกลับค่อยๆไม่ต้องกลับเร็วเดี๋ยวเวียนหัว ค่อยๆหมุน เป็นเก้าสิบองศา เป็นสองสเต็ปก็ได้ หมุน เมื่อ ตรงทางเดินแล้วก็ก้าวเท้าขวา ตามด้วยเท้าซ้ายไม่ช้าเร็วเกินไปบริกรรมพุทโธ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 ไปเรื่อยๆ
พี่เลี้ยงอาจจะดูอยู่ห่างๆดูระวังนักศึกษาล้มนะครับ ก็ให้นักศึกษาได้บริกรรมพุทโธ อย่างอิสระ ถ้านักศึกษามองไม่เห็นนะครับ อาจจะจับโต๊ะด้านข้างๆไว้ระหว่างเดินก็ได้นะครับ และท่านไหนที่ พอมองเห็นบ้างก็สามารถ เอามือประสานไว้บนหน้าท้องได้นะครับ บริเวณท้องน้อย อย่าลืมนึกคำว่าพุทโธในใจนะครับ พี่เลี้ยงนะครับ ระหว่างโต๊ะพี่เลี้ยงช่วยดูหน่อย เผื่อนักศึกษาทั้งสองด้านมาชนกันพอดีนะครับ ช่วยดูแล้วก็กันไว้ให้สักนิดนึงนะครับ
โอเคนะคะ
<laughs> ต่อไปทุกท่านประนมมือขึ้นระหว่างอก กล่าวคำแผ่เมตตาให้ว่าตาม สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จิงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด ยกมือเพื่อนมนมนนำพนมขึ้นระหว่างคิ้วกล่าวในใจว่าสาธุ
รู้ครับ
ว่าตาม ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ระลึกถึง
ระลึกถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพระเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธ
จิงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
เสร็จแล้วยกมือพนมขึ้นระหว่างคิ้วกล่าวในใจว่าสาธุเอามือลงมือขวา หงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา หลับตาแล้วก็ให้บริกรรมหรือนึกคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ เรามีฐานวางจิตตรงไหนให้บริกรรมพุทโธไว้ตรงนั้น เรามีฐานวางจิตไว้ที่หน้าผาก ก็ให้นึกคำบริกรรมพุทโธไว้ที่หน้าผาก ใครมีฐานวางจิตไว้หัวที่หัวใจ ก็บริกรรมพุทโธไว้ที่หัวใจ ใครมีฐานวางจิตไว้ที่สะดือ ก็ให้นึกคำว่าพุทโธไว้ที่ฐานจิตที่สะดือ เมื่อนึกแล้วก็ บริกรรมไปเรื่อยๆ เอาความรู้สึกก็คือฐานวางจิตของเราอยู่นั้นเราก็รู้สึกว่าฐานวางจิตของเราอยู่ตรงนั้น เมื่อฐานวางจิตของเราอยู่นั้นเราก็บริกรรมพุทโธใส่ตรงนั้น เพราะว่าเรามองไม่เห็นจิตใจมันเป็นนามธรรม มองไม่เห็น มองไม่เห็นแต่ว่าเรารับรู้ได้ ดังนั้นก็ ให้บริกรรมพุทโธ แล้วก็อย่าลืมถามว่าใครคือผู้รู้ บริกรรมพุทโธไปสักระยะหนึ่งถามว่าใครโธพุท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 โธในใจ จนกว่าจะหมดเวลา ให้ทุกท่านมีสติตั้งมั่นอยู่ในคำบริกรรมพุทโธ ก็คือนึกคำว่าพุทโธในใจ จนกว่าจะหมดเวลาการนึกคำว่าพุทโธเขาเรียกว่าเป็น มโนกรรม ก็คือการกระทำ